อย่ามาเดินมาเดินเข้ามาแบบนี้
กินข้าวเสร็จยัง
จะเข้าเสร็จแล้ว
มานี่อันนี้ ทำงานอยู่
ไปตามเลยเนี่ย มีครับ นี่ คนนี้ มาแล้วนะ
เอาเลยสอนอยู่ ปิดประตูเลยปิดประตู
เดี๋ยว
โอเคนะเอาไปทำ PDF แล้ว ได้ยินเสียงอาจารย์ไหมครับ อัสลัมได้ยินเสียงอาจารย์ไหม โอเคนะงั้นก็เดี๋ยวต่อนี่นะ สัปดาห์ก่อนนะครับเราคุยกันถึงเรื่องยุคของการ จัดการเรื่องการสื่อสารการประชาสัมพันธ์เนาะ อันนี้ก็ถ้าเราสรุปเป็น เป็นยุคใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบ่งเป็น3ช่วงยุคใหญ่ๆนะครับ ยุคดั้งเดิมเลยก็เป็นเรื่อง ที่เราใช้เครื่องมือคือ คำพูดนะครับ หรือว่าการประชุมนะครับเป็นเครื่องมือในการที่จะ สื่อสารประชาสัมพันธ์กับสมาชิกของเผ่า หรือกลุ่มที่ตัวเองสังกัดนะครับก็จะเป็นรูปแบบคลาสสิกที่สุดนะครับปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับในกรณีที่เราต้องการการสื่อสารในวงเล็กๆนะครับก็จะยังใช้แบบคลาสสิกคือ ใช้วาจาหรือคำพูดของผู้นำนะครับหรือผู้ที่มีหน้าที่ในการสื่อสารเนี่ย ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ ประชาสัมพันธ์นะครับ พอมาถึงยุคกลางนะครับก็ ยุคกลางจริงมันก็ กินช่วงเวลานะครับมาจนถึงช่วงยุคที่เราอยู่ปัจจุบันด้วยนะครับ ก็คือการใช้ระบบการสื่อสารแบบเขาเรียก one way communication ก็คือการสื่อสารทางเดียว one way ก็คือจากบนลงล่างเลยแหละจากคนที่มีหน้าที่นะครับก็สื่อสารถึงประชาชน ก็มีการ ใช้เครื่องมือสื่อสารที่เล่าให้ฟังก็จะมีทั้งเรื่องของโทรเลขวิทยุโทรทัศน์นะครับ แล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับที่ทำหน้าที่ในการสื่อสารนะครับใช้กระดาษใช้ โปสเตอร์ นะครับเป็นหลักนะครับหมายถึงว่าเป็น hard copy เป็นชิ้นที่ผลิตออกมาแล้วจับต้องได้นะครับก็ถ้าเป็นแผ่นพับ เป็นแผ่นพับเป็นกระดาษอย่างเงี้ยนะครับก็ถือเป็นเครื่องมือที่เป็น เครื่องมือหลักในการที่จะสื่อสารนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของ ยุคปัจจุบันนะครับหรือยุคใหม่ก็เรียกเป็น two way communication ครับ two way ก็คือสองทาง หมายความว่าก็เป็นการประชาสัมพันธ์ที่ ดู feedback ของผู้ที่รับการประชาสัมพันธ์ด้วย นะครับดูปฏิกิริยาดูความเข้าใจดูการตอบสนองว่า เขาเข้าใจเขาไม่เข้าใจเขาชอบเขาไม่ชอบเขาโอเคหรือไม่โอเคนะครับ ก็จะยึดดูว่า สิ่งที่เราสื่อสารไปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นยุคใหม่ก็จะเน้นแบบนี้ ถ้าเราเห็นก็จะใช้เครื่องมือผ่านโซเชียลมีเดียเป็นหลัก เพราะว่าโซเชียลมีเดียมันสามารถที่จะ feedback สิ่งที่เรามีความเห็นเนี่ยกลับไปได้นะครับก็เช่น Facebook นะครับ เราเข้าใจยังไงบางทีบางเรื่องที่เขาสื่อสารมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเราก็สื่อสารกลับว่าเรายังไม่เข้าใจหรือว่า ยังไม่โอเคกับสิ่งที่เขาสื่อสารเขาก็จะสามารถที่จะอธิบายหรือว่าบอกสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจหรือยังไม่ตกผลึกได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นยุคของการสื่อสารเนาะ ทีนี้พอเราพูดถึงการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในภาษาอังกฤษมันใช้คำว่านี่ภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า public relation relation นี่แปลว่าอะไรรู้ไหม Relation แปลว่าอะไรรู้ไหม อัสลัม Relation จริงๆมันหมายความว่าความสัมพันธ์ เช่นเราพูด relationship ก็คือ ภาวะความสัมพันธ์นะครับ friendship เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน relationship แบบ ความสัมพันธ์นะครับ public ก็คือตัวของผู้คนนะฮะ public ก็คือสาธารณะหรือว่าผู้คนที่มีจำนวนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น พอมารวมกันก็มันอาจจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ ประชานี่คือ public เนี่ยประชาเนี่ยแล้วก็ สัมพันธ์ คือการที่เราเนี่ย สร้างวิธีการสื่อสารหรือว่า ความสัมพันธ์กันระหว่างกลุ่มประชาชนนะครับที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัวความหมายที่พูดถึงการประชาสัมพันธ์นี่มันก็คือเรื่องของการ จัดการเนาะชนิดหนึ่ง มันเป็นศาสตร์เรื่องการจัดการชนิดหนึ่งที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ขององค์การ กับกลุ่มเป้าหมายขององค์การ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันก็จะหมายถึงกลุ่มที่เป็นกลุ่มภายใน และกลุ่มภายนอกเนาะ กลุ่มภายในก็คือกลุ่มคนที่เป็นพนักงานเป็นกลุ่มคนที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็คนที่เป็นภายนอกก็คือคนที่ เราจะต้องไปทำงานด้วยนะครับถ้าเป็นหน่วยงานก็จะเป็นประชาชน เป็นหน่วยงานด้วยกันนะครับหรือว่าเป็นองค์กร ระดับเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับก็ถือเป็นเรื่องของ กลุ่มเป้าหมาย เขาใช้คำว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับคำว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือ ถ้า เราทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะมีผลต่อเขา นะครับจะมีผลต่อเขานะครับ เพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยมันจึงมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเข้าใจความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะระหว่างคนที่ทำงาน เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ในระยะยาว ความสัมพันธ์นี้จะ พูดถึงเรื่องการต่อติดของงานนะครับที่เราจะต้องทำงานร่วมกับเขา ไม่ว่าจะเป็นตัวกับประชาชนเองหรือแม้กระทั่งคนในหน่วยงานด้วยกันนะครับ เมื่อกี้ที่อาจารย์ให้พวกเราดูนะครับเรื่องความสำคัญหรือว่า อะไรพวกนี้นะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยการประชาสัมพันธ์หลักๆถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายเลยก็คือ ตัวของประชาชนเนี่ยนะครับตัวเนี้ยนะครับตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มคนที่เราจะถูก ตั้งเป็น ตัวชี้วัดนะตัวที่บอกว่าองค์กรเราทำงานประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ดูที่กลุ่มประชาชนที่มารับบริการนะครับเพราะฉะนั้น ตัวกลุ่มประชาชนเนี่ย <coughs> เขาจะ เข้าใจหรือทำงานหรือรู้จักกับเราได้แค่ไหนนะครับ บางองค์กรเนี่ยประชาชนไม่รู้เลยครับว่าเขาทำงานอะไร มีไหมหน่วยงานรัฐบางหน่วยเรารู้ไหมครับว่าเขาทำงานอะไรบางหน่วยเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้เราได้ทราบว่าจริงๆถ้าเรามีปัญหา ต้องการความช่วยเหลือต้องการอะไรพวกเนี้ย เราซื้อของออนไลน์โดนหลอกโดนอะไรเงี้ยเราจะไปหาใครเรานึกไม่ออกเราหาตำรวจอย่างเดียว จริงๆก็มีหน่วยงานรัฐนะครับที่ทำหน้าที่ดูแลผู้บริโภคอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะประชาสัมพันธ์หน่วยงานแค่ไหน ความสำคัญอันหนึ่งก็คือมันช่วยทำให้ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับเห็นคุณค่าของเราว่า เราทำอะไร นะครับมีผลดีต่อเขาอย่างไงนะครับ ทำให้ประชาชนสนับสนุนสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับ หรือว่าแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับองค์การของเราของรัฐนะครับ เวลาที่ประชาชนเข้าใจผิดหรือว่าคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับองค์การของรัฐเนี่ย ก็ใช้กระบวนการประชาสัมพันธ์นะครับเป็นช่องทางหลักในการสร้างความเข้าใจนะครับให้เกิดขึ้นกลับมาใหม่ หรือจะเพิ่งออกมาจากห้องน้ำ เพื่ออธิบายชี้แจงนะครับเรื่องราวต่างๆที่เป็นความจริงและไม่เป็นความจริง ยกตัวอย่างได้ไหมเรื่องการชี้แจงเรื่องความจริงกับไม่เป็นความจริงอย่างเงี้ย ข่าวล่าสุด เรื่อง อะไร สนามบินเบตงใช่ไหม เกิดกระบวนการอะไรฮะ มีคนเขาบอกว่าสนามบินเบตงเนี่ย สร้างมา ไม่สามารถใช้งานได้จริง ใช่ไหมในข่าวพวกเราดูไหม ดูไหมครับ
เป็นที่ถ่ายรูปไหมครับอาจารย์
ข่าวว่าไงนะข่าวว่าไง
เขาเปิดให้ เป็นสถานที่ถ่ายรูป
อบูบักรอาจารย์ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะลองพูดดังๆหน่อย อัสลัมได้ยินเสียงอาจารย์ไหม ดูไหมข่าวเรื่องของอะไรนะ สนามบินเบตงดูข่าวไหม
เป็นเพราะอันนั้นน่ะต่ำเกินไปไหมอาจารย์
ข่าวอันแรกเลยก็คือเขามีคนออกมาโจมตีใช่ไหมครับว่าสนามบินเบตงเนี่ยมันไม่คุ้มค่า 1,900 ล้านที่สร้างเนี่ยเครื่องบินใหญ่ไม่สามารถลงบินได้ใช่ไหม แล้วก็พวกรันเวย์ต่างๆมันไม่พอทำที่จะทำให้เครื่องบินสามารถขึ้นลงได้
ใช่ค่ะ
ทีนี้ปุ๊บเนี่ย การท่าอากาศยานออกมาชี้แจงใช่ไหม ต้องออกมาชี้แจงเป็นหนังสือ <coughs> เป็นหนังสือออกมา <coughs> ออกมาชี้แจงแสดงว่า <coughs> หน้าที่ขององค์การก็คือเพื่อทำหน้าที่อันหนึ่งก็คือ อธิบายชี้แจงสิ่งที่เป็นเรื่องราวจริงๆของเรื่องที่มันกำลังเป็นปัญหา แต่มันไม่ได้บอกว่าชี้แจงแล้วมันจะจบนะ ก็ประชาชนก็ เชื่อก็ได้บางคนหรือบางคนเขาไม่เชื่อได้ไหม อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถในการชี้แจงอ่ะเพราะว่า ประชาชนเนี่ยการที่เราจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวประชาชนเองเขาก็จะ มีประสบการณ์ พอสมควรกับเรื่องนั้นนะเช่น เขาไม่เชื่อแล้วรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเวลาพูดอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมเขาไม่เชื่อเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้เนาะ เขาไม่เชื่อแล้วว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยจะพูดจริงอย่างเงี้ย สิ่งที่รัฐบาลบอกว่าอ๋อเขาทำมาเพื่อที่จะให้เครื่องบิน ขนาด80คนเองลงอ่ะแล้วคนก็ตั้งคำถามว่า แล้วมันจะคุ้มค่าเหรอ ถูกไหม มันจะคุ้มค่าเลยที่จะให้เครื่องบินพาณิชย์มาลงได้ไหม80คนน่ะเครื่องบิน สายการบินไหนที่ขึ้นลง80คนจะบินเครื่องบินเล็กเครื่องบินแบบ ส่วนบุคคลเครื่องบินของทหารเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอมาลงอย่างเงี้ย แล้วมันคุ้มค่าไหมไหนว่ามันเป็นสนามบินสำหรับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย คนก็ตั้งคำถามนะครับเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าก็เขาชี้แจงก็แล้วแต่นะครับ ข้อ6เพื่อเป็นการบอกกล่าวนะครับ to inform หมายความว่า to inform นี่คือให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการทำเช่นอะไรบ้าง เช่น เรื่องนโยบายไอ้ บัตรคนจน เรื่องของ อะไรอ่ะ วันก่อนที่มีปัญหาอยู่บางคนใช้ไม่หมดอ่ะอะไรนะ คนละครึ่งอย่างเงี้ย ก็รัฐต้องออกมาชี้แจงว่า เงื่อนไขนะครับการใช้เป็นยังไงอันนี้เขาเรียกเป็นการ to inform ครับก็คือให้ความเข้าใจต่อข้อมูลที่รัฐกำลังมีต่อประชาชน บางคนใช้ไม่หมดก็บางคนคิดว่ามันอาจสามารถต่อไปได้เดือนมกราคมกุมภาอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ไม่หมดก็ขาดทุนไปนะครับ เห็นไหมไม่ใช่ขาดทุนหรอกก็คือไม่ได้ใช้ส่วนนั้นเพราะไม่มีความเข้าใจพอที่จะ เข้าถึงเป้าหมาย ของนโยบายอย่างนี้ครับ รัฐบาลก็มาชี้แจงในช่วงท้ายๆของเฟสแล้วอะไรเงี้ยคนก็ใช้ไปไม่ทันละ นะครับมีใครในกลุ่มพวกเราใช้ไม่หมดไหม คนละครึ่ง หรือเราใช้อย่างอื่น บัตรคนจนกันหมด
ใช้หมดแล้วจารย์ไม่เหลือแล้ว
ใช้ไม่เหลือนะบางคนก็ใช้หมด บางคนก็ใช้ไม่หมดนะครับก็โวยวายนะบางคนเหลือเป็น 2,000 อย่างเงี้ยโวยวายว่าทำไมอ่ะ รัฐไม่ต่อให้อะไรเงี้ยจริงๆก็โทษรัฐได้ไหม มันก็โทษเขาไม่ได้อะเพราะเขาก็ชี้แจงมาแล้วในตอนต้นแต่ว่าคนมันไม่ได้ดูทุกคนน่ะเพราะนั้นเรื่องการบอกกล่าวนี่ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อเผยแพร่แจ้งความนะครับ publicity หรือการประกาศต่างๆนะครับ อันนี้เพื่อความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในบางเรื่องครับอันนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับ การประชาสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องการให้ความรู้นะครับที่ถูกต้องกับประชาชนเช่น เรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ เรื่องของ อะไรอะวิธีการปฏิบัติตัว ระหว่าง ที่เกิดการระบาดเนี่ยครับนโยบายเรื่องการป้องกันการระบาดการ นู่นนี่นั่นนะครับนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับก็จะพูดถึงเรื่องการให้เกิดความรู้นะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจต่อบางเรื่องนะครับ understanding เนี่ย คำว่า understanding เนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็นการ สิ่งที่เขายังไม่ เข้าใจและทำให้เขาเข้าใจนะครับ จะพูดยังไงมันยกตัวอย่างอะไรดี ที่คนไม่ค่อยเข้าใจแล้วต้องมาอธิบายเพื่อให้เขาเข้าใจ เดี๋ยวยังนึกไม่ออกนะยังนึกไม่ออกแต่ว่าประมาณนึงว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันส่วนหนึ่งก็ไปสร้างความเข้าใจบางอย่างต่อสิ่งที่รัฐกำลังทำอยู่นะครับ เพื่อให้การศึกษาก็ได้นะครับ to educate นะครับจริงๆแล้วอันนี้คำว่าการศึกษาไม่ใช่แบบเป็นหลักสูตรเรียนนะครับแต่ว่า ยกระดับความรู้ อย่างเช่นช่วงนี้มีเรื่องของ อะไรของการ พวกแก๊งคนจีนอ่ะ call center โทรหาคนแก่อะไรเงี้ย แล้วก็ เขามีวิธีการหลอกให้คนเนี่ยโอนเงินนึกออกไหม ก็จะรัฐต้องทำหน้าที่ในการทำให้เกิดประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจบางอย่างนะครับ เช่นเขาจะโทรมายังไงนะครับหรือว่าวิธีพูดของเขายังไงวิธีที่เราจะรู้จะเช็ค นะครับหลายเรื่องครับการ educate เนี่ยเป็นเรื่องการ ให้ความรู้เท่าทันนะ เคยมีไหมบางคนก็มีคนทักใน Facebook บอกว่าเป็นทหารอเมริกา ตอนนี้ตัวเขานี่มีเงินเป็นมหาศาลแต่ว่า เขายังไปเบิกไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะส่งเงินให้เราก่อน โอ้เยอะแยะมากมายคนก็อะไรคนก็อยากได้เลย อยากได้เงินใช่ไหม ก็ยอมโอนอ่ะเป็นหมื่นอ่ะบอกว่านี่ค่าทำธุรกรรมเพื่อให้สามารถเอาเงินเข้ามาที่ประเทศไทยได้อะไรเงี้ย สุดท้ายก็โดนหลอกแล้วคนโดนหลอกเยอะมาก มีบางคนเขาส่งอีเมลบอกว่า คุณได้รับการโชคดีนะครับเป็น อะไรอ่ะเหมือนกับ ได้เงินเท่านั้นเท่านี้นะครับมีเพื่อนอาจารย์ครับจริงจังมากครับโทรมาหามาปรึกษา แล้วก็เขาบอกว่าคุณต้องจ่ายภาษีก่อนนะครับรัฐก็ถึงจะโอนเงินให้คุณ ตัวเองไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับมีแค่คนส่งอีเมลมา อย่างเงี้ยการ educate เนี่ยคือการทำให้คนเนี่ยรู้สึกเท่าทันกับ สิ่งที่คนกำลังหลอกลวงที่เป็นปัจจุบันนะครับไม่ใช่ว่า educate ในความหมายคือให้การศึกษาทั่วไปนะแต่มันเป็นเรื่องที่เป็นเฉพาะกิจเฉพาะช่วงนะครับ เพื่อชักจูงคนนะครับให้สนับสนุนการดำเนินงานของรัฐครับอันนี้ก็เป็นการ เขาเรียกอะไร ต้องการการสนับสนุนอ่ะ อย่างเช่น เรื่องจะนะอย่างเงี้ย <coughs> ใครติดตามเรื่องจะนะเรื่องจะนะเนี่ยเป็นเรื่องของ นโยบายอะไรนะเรื่อง นิคมอุตสาหกรรมจะนะใช่ไหม นิคมอุตสาหกรรมจะนะเนี่ยคือเรื่องของการทำให้ พื้นที่จะนะเนี่ยเป็นนิคมขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้ก็มีทั้งคนเห็นด้วยและมีทั้งคนไม่เห็นด้วยเพราะนั้นรัฐก็จะมีเรื่องของการประชาสัมพันธ์เพื่อจูงใจให้คนเห็นด้วย ก็ทำหลากหลายนะครับบางคนก็จัดเวทีใหญ่โตปิดถนนหนทางเลยแหละวันก่อนนะ ให้คนมาสนับสนุนครับ แล้วก็ จะเดินหน้าต่อแต่ก็มีคนคัดค้านนะครับมีคนคัดค้าน ข้อ12ก็คือเพื่อให้หน่วยงานบริการหรือ สามารถที่จะให้บริการในหน้าที่ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็นงานทั่วไปนะครับเป็นงานทั่วไป เพื่อให้เกิดความไว้วางใจต่อการดำเนินงานของรัฐบางหน่วยนะครับ to believe believe นี่เป็นความเชื่อเนาะ แต่เขาตีเป็นภาษาไทยคือการ believe ก็คือเป็นเรื่องของความไว้วางใจ ไว้วางใจคือ สมมุติเราเนี่ย ต้องไปฉีดวัคซีนใช่ไหม เราไม่ไว้วางใจหน่วยงานของรัฐเราจะไปฉีดไหม ไซดาจะไปฉีดไหมไซดาฉีดหรือยัง
วัคซีนใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วกี่เข็มแล้ว
สองสองเข็มค่ะ
2 เข็มถ้าไม่ไว้วางใจหมอเนี่ยเราไปฉีดไหม
ไม่ฉีดเหมือนกันนะคะ
เราก็ไม่ฉีดเนาะ ดูข่าวแรกๆเราก็ไม่กล้าฉีดเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ดูข่าวแรกๆเราเห็นอะไร
เห็นแบบ
เห็นคนฉีดแล้วก็ เสียชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางคนก็เป็นนั่นเป็นนี่เราก็กลัวเนาะ เพราะนั้น หน่วยงานน่ะต้องประชาสัมพันธ์ให้คนรู้สึกไว้วางใจต่อสิ่งที่รัฐกำลังทำอ่ะ ก็ต้องเอาตัวเลขจริงเอาอะไรมาครับ ก็มีหลายคนก็ยังไม่ไว้วางใจก็ยังไม่ฉีดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความเลื่อมใสศรัทธาเรื่อง trust นะครับ ข้อ15นี้เป็นเรื่องสำคัญกันนะจริงๆก็คือเพื่อเผยแพร่นโยบายของหน่วยงานองค์กรที่ทำหน้าที่ในการบริการต่างๆให้กับประชาชนอยู่เนาะ อันนี้จะเป็น วัตถุประสงค์หลักๆที่ เราจะต้องใช้กระบวนการ สื่อสารและก็การประชาสัมพันธ์กับ ประชาชน ใน15ข้อนี้นะครับมันใช้กลวิธีไม่เหมือนกันนะ ในการที่เราจะทำการประชาสัมพันธ์เนี่ย อะไร
ผมไม่ฟังเนาะ
นั่นแหละเล่นแบบนั้นพังหมดเพราะอะไร
ค่อยฟอได้ดิ โอเคแล้วพูดคุย
ออกไปก่อนเดี๋ยวมันดูค่อยต่อให้
นะ มั่วตัวครับ
อย่าไม่สอนสิ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกลวิธีเนาะ กลวิธีในการประชาสัมพันธ์นะครับของหน่วยงานของรัฐที่มีอยู่เนาะ เดี๋ยวให้เราไปหานะครับ ให้เราไปหาตัวอย่าง การประชาสัมพันธ์ในวัตถุประสงค์ต่างๆเนี่ยเอามา คนละหนึ่งแล้วนะหนึ่งข้อ เช่น เราไปหาตัวอย่างเรื่องการอธิบายชี้แจงอย่างเงี้ยนะครับสักหนึ่งตัวอย่างมาแล้วก็ มาดูว่ากลวิธีของเขาใช้วิธีการแบบไหนนะครับหน่วยงานนั้นใช้วิธีการแบบไหน หรือเราจะ พูดถึงเรื่องแบบข้อ8อย่างเงี้ย หน่วยงานทำให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยเขาไปทำยังไงครับใช้กลไกไหนใช้วิธีการอะไรเนาะ เดี๋ยวฝากพวกเรานะ ในคาบนี้นะครับคนละหนึ่งแบบเนาะหนึ่งแบบอย่าให้ซ้ำกันนะ ตัวอย่างอย่าให้ซ้ำกันนะครับ ก็ไปหามาลองดูนะครับหนึ่งคนละหนึ่งเองนะครับไม่ต้องเยอะเนาะ ได้ไหมไซดา เราไปหาตัวอย่างการประชาสัมพันธ์มาแบบไหนก็ได้แล้วเรามาลองดูว่าไอ้รูปไอ้สิ่งที่เราหามาเนี่ยมันตรงกับวัตถุประสงค์ข้อไหน ของหลักการหรือว่าไอ้วัตถุประสงค์สำคัญของการประชาสัมพันธ์ คนละหนึ่งเองคนละหนึ่ง เนาะ ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้นะแล้วเดี๋ยวเรามา discuss กันเรื่องของตัวอย่างนั้นนะครับมาดูว่า เอ้ยมันเหมาะสมไหมกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการสื่อคือใครอะไรอย่างเงี้ยค่อยมาคุยกันแต่ว่า อันแรกเนี่ยให้เราใช้ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยครับ ลองไปหาตัวอย่างนั้นก่อนเนาะ โอเคไหม
ค่ะค่ะ
นะ ก็ ไม่มีอะไรละวันนี้เดี๋ยวก็ไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ จะส่งเข้าใน Classroom ไหมหรือ Classroom ดีกว่ามันจะได้เก็บเนาะ ทุกคนจะได้ดูด้วยว่ามันตรงไม่ตรงกับของเพื่อนแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวอาจารย์ทำหัวข้อ ไว้ใน Classroom ให้นะครับเราก็เข้าไปเติมเนาะ ตัดมา เป็นคลิปก็ได้ครับเป็นภาพก็ได้นะเดี๋ยวอาจารย์ ให้เราสามารถ แขวนไฟล์ไว้ได้นะครับแล้วค่อยมาแลกเปลี่ยนกัน โอเคนะ มีคำถามไหมเอ่ย อาซานะมีไหม
อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์กรณีที่คนฉีดวัคซีน2 เข็มแล้วอาจารย์แล้วไปติดโควิดแล้วต้องฉีดใหม่ไหมครับอาจารย์
ฉีดวัคซีนลดความรุนแรงก็ต้องฉีดนะครับ ฉีดเป็นเรื่องวัคซีนเป็นเรื่องการกระตุ้นภูมิ ให้สามารถรู้จักเชื้อนั่นเอง ให้ร่างกายเขา พร้อมที่จะ จัดการกับเชื้อที่มีอยู่ในตัวเขาอะแต่ว่าเขาฉีดมันจะเป็นตัว เขาเรียกว่าเชื้ออ่อน ถ้าเชื้อเป็นก็จะเป็นเชื้ออ่อน ถ้าเป็นเชื้อตายก็จะเป็นซากของ เชื้อที่ให้ร่างกายเขารู้จักว่ามันมีลักษณะแบบนี้แบบนี้ พอฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอตัวภูมิในตัวเราที่เราสร้างไว้เนี่ย มันก็จะถูกกระตุ้นให้ออกมาทำงานเพื่อต่อต้านในเชื้อพวกนี้ ทีนี้พอมันเคยทำงานแล้วเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราเจอใหม่เนี่ยมันก็จะจัดการได้แต่ว่า ไอตัว ภูมิเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ติดนะก็คือมันก็เข้าไปได้แต่ว่า มันสามารถจัดการ อะไรไอ ตัวเชื้อได้ดีกว่าการที่มันไม่รู้จักแรกๆนะครับ คือเวลาเราติดเชื้อเนี่ยมันจะมีจำนวนเชื้อที่มากเข้าไปในร่างกายเราเนี่ย ร่างกายเราก็จะ จัดการได้ไม่มีประสิทธิภาพอ่ะเอาง่ายๆเหมือนกับ อะไร เหมือนกับ คนไม่มีประสบการณ์อ่ะ แต่ถ้าเราอ่ะเคยติดแล้วอย่างน้อยมันก็เหมือนเข็ม3แล้วเนาะเหมือนจานก็ติดแล้วจานก็เหมือนเข็ม3แล้วแต่ว่าเดี๋ยว ก็ต้องบูสต์ใหม่อีก บูสต์ใหม่เพื่อที่จะให้ มันสามารถที่จะทำงานได้ดีขึ้นเนาะ แต่ก็มีช่วงเวลาของการบูสต์นะครับ โอเคนะเดี๋ยวขอคนละหนึ่งตัวอย่างนะครับเดี๋ยวอาจารย์ทำในGoogle Classroom ให้นะครับ พรุ่งนี้เราเจออีกไม่ใช่เหรอในคาบมีไหมใช่ไหม วันอังคารถ้างั้นเดี๋ยววันอังคารเรามาจะ discuss เรื่องตัวอย่างกันนะครับเพราะนั้นก็ ส่งก่อนวันอังคารนะส่งก่อนวันอังคารในคาบนะครับ โอเคครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
Salam.